สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อย เลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ ในเทปนี้จะเป็นเทปของรหัสลับดวงเมือง
ครับ
ค่ะ ก็ต้องมาคุยกันว่าเป็นยังไงกันบ้างรอบที่แล้วเห็นไหมรหัสลับดวงเมืองเนี่ยเข้าถึงสองตัวเลยทีเดียว อ่าให้อาจารย์พงศกรพูดถึงตัวเลขหน่อยค่ะ
ครับ ตัวเลขรอบที่แล้วนะครับงวดวันที่สิบหกกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ อาจารย์คำนวณดูแล้วนะครับจากตัวเลขบนดวงดาวบนท้องฟ้านะครับที่อาจารย์ไปดึงออกมา มีคำนวณดูแล้วออกมาจะได้เลขสามตัวก็คือเลขเจ็ดเลขห้าและเลขสอง นะครับสรุปแล้วเลข เลขเจ็ดเลขห้าเลขสองเนี่ย เราต้องดึงมาหนึ่งตัวเป็นอย่างน้อยนะครับแล้วเอามาจับคู่นะครับแต่อาจารย์ไม่ได้จับคู่ไว้ให้นะครับก็คือให้ดูว่าเลขต้องมาหนึ่งน้อยหนึ่งตัวนะครับเป็นแนวทาง ก็ สำหรับผลเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ออกวันที่สิบหกที่ผ่านมามันก็ไปออกข้างล่างห้าเจ็ด เห็นไหมครับห้าเจ็ด ห้าเจ็ดสองใช่ไหมก็เข้าถึงสองตัวเห็นหรือยัง แต่จริงๆแล้วคุณสามารถเอาตัวเลขนี้เป็นแนวทางเอาไปดูในผังจักรราศีหรือเลขตัวอื่นเลขโสรสพารวยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านที่ มีโชคในรอบที่ผ่านมา
ค่ะ แล้วก็ปังมากสำหรับทุกทุกท่านที่เข้ามาร่วมพิธี ของรับส่งพระราหูนะคะ คนในงานนี้ถูกหวยกัน คนไหนเล่นถูกทุกคนค่ะ เพราะว่ามันเป็นเลขประทัดค่ะ
เลขประทัดที่ออกใช่
อ่าเลขประทัดออกเลขห้าเจ็ดค่ะ
ครับส
อ่า ต้องดีใจด้วยกับทุกๆท่าน
สำหรับตัวเลขวิธีการดูดูหรือเล่น นะครับอาจารย์บอกแล้วของอาจารย์มีหลายสูตรใช่ไหมมีจักรราศีเลขโสรส แล้วก็เลขรหัสลับดวงเมืองเพราะฉะนั้นแล้วชอบสูตรไหนคุณก็ต้องตามสูตรนั้นทุกงวด นะครับอย่างรอบรหัสลับดวงเมืองงวดที่แล้วไม่ออกงวดนี้มาออกนะฮะ งวดหน้าออกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้แต่สถิติแล้วเข้ามากกว่าหลุด
ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นในสามตัวที่อาจารย์คำนวณทุกครั้งจะมีแค่สามตัวในสูตรนี้นะครับคุณก็ไปเลือกเอาสักหนึ่งตัว
อืม
หลักการง่ายๆเลยนะฮะแล้วก็เอาไปดูในผังจากราศีหรือจะอะไรไปเทียบเอานะครับนะเพราะอาจารย์ไม่จับคู่ไว้ให้
ค่ะ ก็ต้องขอแนะนำนิดนึงสำหรับคนที่อยากมีโชคลาภคุณก็ต้องหมั่นที่จะเสริมบุญด้วยตัวเองเสมอๆไม่ใช่ว่าคุณได้งวดนี้แล้วคุณก็หยุดไปเงินยังอยากได้ตลอดเลยบุญก็ต้องเสริมเอาเองนะคะ
ใช่
แนะนำอะไรก็ไปทำเถอะค่ะดีกับตัวคุณนะคะ
ครับสำหรับทริปนี้เรามีทริปเบิกทรัพย์พญานาค นะครับปีนี้อาจารย์จัดเป็นครั้งที่สี่แล้วนะ
ค่ะ
ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับด่วนเลยเราจะไปวันไหนกันนะอาจารย์ก้อย
ไปวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่เก้า สิบ และ สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ ซึ่งมีเวลาเหลือประมาณแค่ไม่ถึงสามอาทิตย์นะ
ครับพอดีเสร็จงานพิธีพระราหูท่านก็มาสื่อแล้วเออจัดได้แล้วนะเพราะแต่ละช่วงแต่ละจังหวะมันจะมันใจนี่ไม่เหมือนกันนะครับอาจารย์ก็รอครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อเอาอย่างเดียวเลยนะฮะ
ค่ะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยสั่งเอาไว้อาจารย์จัดเมื่อไหร่บอกนะจะไป ก็คือพอครูมาสื่อปุ๊บจับโทรศัพท์หาลูกค้าปั๊บ
อืม
ลูกค้าบอกเดี๋ยวโอนตังค์ให้เลย ไม่ถามเลยว่าจะไปไหน
ส่วนมากแล้วที่โอนมานี่เป็นเป็นคนที่เคยไปแล้วทั้งนั้นนะครับ
<laughs> เชื่อมั่น ค่ะ อาจารย์ก็ถามกลับไป เอาไม่ถามหน่อยเหรอว่าจะไปจังหวัดไหน
อืม
ไม่เป็นไร เชื่อมั่นอาจารย์นะคะ พาไปที่ไหนก็ปังทุกที่เหมือนกัน
ครับอืม
อ่า รอบนี้เราจะไปเบิกทรัพย์กันที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ก่อนจะไปเนี่ยเราก็จะพาไปเสริมบุญ พาไปทำบุญ แล้วก็เราก็ไปจุดต่างๆที่สามารถสื่อได้และขอได้ รอบนี้จะเป็นเรื่องของทรัพย์ล้วนๆค่ะ
ใช่ พอผ่านพิธีย้ายพระราหูละก็นะฮะย้ายเคราะห์ย้ายโศกย้ายอะไรกันว่ากันไปนะครับรับเสร็จส่งโอเคเปิดดวงกันเรียบร้อยเราก็ไปรับทรัพย์กันรับทรัพย์คืออะไร
ค่ะ ค่ะต้อง ต้องบอกนิดนึง ขอแสดงความยินดีกับคุณแจ่มด้วย
อืม
ยังไม่หลุดโผ ก็คือเขาเรียกว่ารักษาแชมป์ได้ดีมาก <laughs> อาจารย์จัดงานหรือพิธีกรรมใดๆเนี่ย จะแบบเป็นคนที่แบบมาก่อนเลยคนแรก เพราะว่าทำไปแล้วดีขึ้น จากที่ว่าจะล้มแล้ว ล้ม เขาเรียกว่าจะปิดร้านแล้วอะ
ธุรกิจ
ธุรกิจพลิกกลับมากลายเป็นอันดับหนึ่งขึ้นมาได้ ผ่านโควิดก็ยังไปได้เลย
ไหนๆก็พูดถึงคุณแจ่มแล้วอ่ะอาจารย์ก้อยขยายหน่อยมันเป็นมายังไงนะ
ค่ะ อ๋อ
อ่ะ
สำหรับคุณแจ่มเนี่ยบอกก่อนว่าที่ที่มาเนี่ยก็คือเลือก ตอนนั้นเขาบอกว่าเขาอะคิดอยากจะออกจากงานประจำมาทำธุรกิจเกี่ยวกับคาร์แคร์ใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ใช่คาแคร์ตั้งศูนย์ถ่วงล้อเปลี่ยนล้อยางซ่อมเครื่องรถยนต์ที่จังหวัดที่ไหนนะ
อ่า ค่ะ จังหวัดปราจีนไหม
กระบินมั้ง
กบินบุรี
กบินบุรีใช่
กบินบุรีนะคะ ของเขาเนี่ยบอกว่ากำลังจะปิดแล้วคือ
ทำมา
คือมัน มันสุดทางแล้ว เอาขออีกครั้งหนึ่ง ครั้งสุดท้าย เหมือนเปิดเมนูขึ้นมา ดูหมอ คนไหนดีจิ้มมาที่อาจารย์พงศกร
คือวันนั้นน่ะเขาเปิดมา ห้าหก ปีแล้วขาดทุนครับจะเจ๊งเอาพูดตรงๆว่าจะเจ๊งอย่างที่เขาอธิบายให้ฟังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาเลือกอาจารย์ใช่ไหม
ใช่
อืม
อ่า แล้วก็เลือกอาจารย์เนี่ย ก็ไปวางฮวงจุ้ยก่อน นี่ไม่รู้จักกันเลย ไม่ดูดวงเว้ย จะวางฮวงจุ้ยอย่างเดียว
อืม
อ่า ซึ่งจริงๆปกติสเต็ปอาจารย์จะต้องตรวจดวงก่อนนะ เรียกว่าเคลียร์ทำความสะอาดก่อน วางฮวงจุ้ย วางฮวงจุ้ยไปปังเลยค่ะ ปีเดียว ปีเดียวฟื้น ไม่ถึงปี ไม่กี่เดือนอะฟื้นขึ้นมาเลย แล้วทีนี้มันมาต่อ ถ้าจำไม่ผิดจะมาต่องานพระราหู งานพระราหูอะก็คือย้ายกลางราศี เขาบอกเลยตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่แปด วันที่เจ็ดเนี่ยไม่มีลูกค้าเลย
ลูกค้าเงียบมาก
แล้วแล้ววันที่แปด
อืมที่ร้านเงียบมาก
วันที่แปดเนี่ยไป ไปไปไปงานวันที่แปดหลังจากวันที่แปดคือวันที่เก้าถึงวันที่สามสิบเอ็ดยอดทะลุเป้าไปสองเท่าจากที่เคยได้อย่างเช่นปกติเคยได้หนึ่งเคยได้เท่านี้ แต่สูงสุดเอาเรทสูงสุดของเขาเลยนะเขาได้เท่านี้ถือเยอะมากเขาได้สูงสุดถึงสองเท่าอะ
สองร้อยเปอร์เซ็นต์
สองร้อยมันเกินสองร้อยเปอร์เซ็นต์อ่านะไม่บอกตัวเลขแต่เยอะมากๆเยอะมากๆจน
เกินสองอืมก็คือยอดทะลุ ทะลุจนแบบเหลือเชื่อจน
เออเราก็ไม่อยากเชื่อทะลุทะลุไปอ่ะที่เรียกว่าสองเท่าครึ่งก็ได้ประมาณนี้
อืม คืออาจารย์
งง
การไปเบิกทรัพย์เนี่ยหรือทำทุกทุกที่วิธีการคือการสะเดาะเคราะห์นั่นเองนะครับอย่างพิธีพระราหูนี่เรียกว่าสะเดาะเคราะห์นะครับเสริมดวงทุกราศีทำได้หมดแล้ว
ค่ะ
การที่มันจะติดเทอร์โบเราต้องไปเคลียร์ตัวเคราะห์ตัวกรรมตัววุ่นวายต่างๆให้หมดนะครับแล้วมาถึงพิธีเบิกทรัพย์เนี่ยคือการไปขอขอทรัพย์ขอโชคขอลาภไม่ได้โชคเสี่ยงหวยอย่างเดียวนะครับ โชคลาภแต่ละคนจะไม่เหมือนกันจำไว้นะครับไม่เหมือนกันการไปเบิกทรัพย์พญานาคเนี่ยคือเป็นการขอทรัพย์ไม่ได้ไปขุดทองคำนะครับไม่ได้ไปหาเพชรนิลจินดาไม่ใช่
ค่ะ
ทรัพย์ของพญานาคเนี่ยทรัพย์ในโลกของเขาเนี่ยเรามาแปลเป็นทรัพย์ในโลกเงินที่มนุษย์ใช้สอยนะไปแล้วกลับมาถึงได้ปัง
ค่ะ ค่ะ
นะครับทรัพย์นี่เป็นทรัพย์ของพญานาคเพราะฉะนั้นอาจารย์จะไปเบิกที่เฉพาะที่ที่มีวังของวังนาคินคือวังนักกษัตริย์ ทรัพย์ก็เหมือนท้องพระคลังหลวงนะครับท้องพระคลังของพญานาคเราทำพิธีขอเมื่อเบิกออกมาลูกหลานพญานาคกลับมาถึงได้ปังนะครับคนที่เบิกขอได้จะต้องเป็นลักษณะว่า หนึ่งสัมพันธ์กับพญานาคก็คือลูกหลานพญานาคนั่นเองนะครับก็แล้วก็ต้องเป็นคนที่มาขอระดับกษัตริย์ได้ก็ต้องเป็นลูกหลานระดับกษัตริย์
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งอาจารย์มีตรงนั้นอาจารย์ถึงทำพิธีอย่างเงี้ยได้นะครับจริงๆปีนี้อาจารย์วางแผนว่าจะไปเบิกที่หนองคายด้วยซ้ำใช่ไหมอาจารย์ก้อย
ค่ะ ค่ะ
แต่เนื่องจากเวลาฉุกละหุกเขาสื่อมาแล้วเขาเขาให้ไปไปได้แต่ว่าฉุกละหุกมากอาจารย์ไม่ได้มันเวลาไม่พอที่จะเดินทางไปสำรวจหรืออะไรแอเรียเนี่ยเอาไว้ครั้งรอบต่อไปนะฮะแต่รอบนี้เราไปเบิกที่เดิมก่อนแต่สถานที่ที่จะพาไปเที่ยวอย่างอื่นไปเสริมบุญเสริมดวงตัวเองยังมีที่อื่นอีกด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมนะฮะ
ยังมีอีกเยอะประเทศไทยที่เที่ยวที่ดีๆแหล่งดีๆของศักดิ์สิทธิ์มีอีกเยอะมากมายที่คุณยังไม่รู้เพราะรอบที่แล้วที่ไปเนี่ยสี่สิบคนเนี่ยไม่เคยไม่มีใครเคยไปที่สถานที่แห่งนี้เมืองสวรรค์งงมากเลยอ่ะทำไมทุกคนไม่เคยไปครูบาอาจารย์มาสื่อให้เราไปที่นี่
ใช่ อืม อืม ใช่
อ่านะคะท่านใดอยากปังปีนี้ต้องบอกว่าเบิกแล้วปังทั้งปีมีอะไรดีๆเข้ามาอันนี้เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์อย่าพลาดทริปนี้ค่ะ ทักเข้ามาต้องต้องแจ้งนิดนึงตั๋วเนี่ยราคาเดิม
แล้ว
สี่พันห้าร้อย บาททักเข้ามาเลยค่ะรีบจองนะคะสำรองจองที่นั่งเข้ามาได้เลยจ้ะ
ครับ รีบเลยนะครับอ่าทีนี้
ค่ะ
ปีนี้สำคัญมากเพราะดวงเมืองราหูย้ายเนี่ยย้ายจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ยราศีเนี้ยเป็นราศีการเงินของดวงเมืองนะครับเขาเรียกค้นทรัพย์เพราะฉะนั้นแล้วถ้าถ้าถามว่าถ้าดวงเมืองเป็นดวงคนเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการเงินแน่นอน
ค่ะ
นะครับอันนี้ระวังนิดหนึ่งนะครับเมื่อ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไม่ได้ครับเพราะว่าเศรษฐกิจจะไม่ดี
คือ คืออย่างนี้กำลังจะพูดว่า
อืม
คือยังไงก็ขอให้มีเงินเข้ามาเถอะ คนทรัพย์ก็ อันนั้นเขาเขาอาจจะทำดวงดาวอาจจะทำหน้าที่ของเขาไปแต่เราต้องตั้งรับให้เป็น
อืม อืม ครับ
ใน ในมุมมองของอาจารย์ก้อยนะ มองมุมนี้ว่าไม่เป็นไรค่ะ ท่านจะมาค้นก็ค้นค่ะ แต่ขอให้มีเข้ามาก่อนแล้วกันนะ แล้วมันจะเป็นวิ-
บาง
วิธีของเราที่จะจัดการว่าเราจะเก็บทรัพย์ยังไงให้อยู่
ถ้าเป็นดวงคนบางคนอาจจะเงินเข้าหรือเงินไม่เข้าก็ได้นะเงินไม่เข้าแสดงว่าคุณต้องดึงเงินเก่าออกมา
ค่ะ ดึง
ค้นเงินเก่าค้นทุกซอกทุกมุมค้นทุกจุดที่คุณจะเป็นเงิน ทำให้คุณเสียทรัพย์อันนี้คือนี่คือเรื่องของปรากฏการณ์อาจารย์ทายด้านเสียอย่างเดียวเหรอด้านดีมีไหมมีครับนะโดนราศีเมษเนี่ยนอกจากค้นทรัพย์ละมันจะมาจากเรือลาภะนะครับน่าจะมีโชคในลาภแต่เชื่อเถอะยังไงก็มีเคราะห์มีทุกข์จากเรื่องการเงินนะครับจะได้อย่างเดียวเหรอทำไมบางคนบอกเสียล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ราศีเมษเหมือนกัน นะครับตรงนี้แหละครับอยู่ที่บุญและกรรมแล้วครับแต่ดวงเมืองภาคใหญ่นะครับราหูอยู่ในดวงดวงโลกดวงเมืองเนี่ยลัคนาราศีเมษค้นเงินแสดงมีปัญหาแล้วคุณก็ดูสิครับตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไง การเงินมันติดขัดกันหมดทั้งระบบนะฮะ
มี มี สังเกตรอบๆข้างบรรยากาศเนี่ยจะมีแต่คนหงุดหงิดง่าย
ทั้งโลก
อารมณ์ฉุนเฉียวง่าย
ใช่
มีแต่คนมีปัญหา มีแต่เรื่องเครียดๆมีแต่อุปสรรค
อืม
มีแต่วุ่นวายไปหมดฉะนั้นเราต้องตั้งสติของเราให้ดีนะคะก็คือทำใจร่มๆเข้าไว้ทุกอย่าง
อืม ครับ
มันก็เป็นเช่นนี้เอง
ครับเอออาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ เคยรับส่งราหูแล้วชื่อเดิมๆทั้งนั้นเลยที่อาจารย์อ่านอยู่ต่างประเทศก็เยอะมากนะครับต้องขอขอบคุณที่ยังไว้วางใจอาจารย์ในการทำพิธีนะครับเหมือนถึงอาจารย์ย้ายช่องมาอยู่ช่องของอาจารย์เองแล้วผู้ติดตามน้อยอาจารย์ก็ยังกังวลอยู่เอ๊ะเขาจะหายไปไหมก็ยังอยู่นะครับสิ่งที่จะไม่หลุดเลยคือการติดตามอาจารย์ในช่องทาง ไลน์ ไอ ดี ไลน์ แอดนะครับที่ ไอ ดี ไลน์
แอท พี พี สองสี่ห้าหกค่ะ
ครับเข้ามาแอด ไอ ดี ตัวนี้แล้วเข้ามาเสร็จทักทายอาจารย์นะ
อยากให้ลูกค้ามีหลายๆช่องทางเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเพจ เป็นเฟซ จะเป็นของอาจารย์ของอาจารย์พงศกรหรืออาจารย์ก้อยก็แล้วแต่
YouTube
คือบางทีมือถือหาย ซิมมีปัญหา หรืออะไรก็ใดๆก็แล้วแต่หลุดไปเนี่ย คุณจะไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ
ใช่
คือจะเป็นประจำเลยที่ว่างานจบลงไปแล้วจะมีเสียงตามหลังมาตลอด เสียดายจังอาจารย์ไม่รู้ข่าว ไม่ได้ติดตามข่าวสาร ไม่ได้อ่านไลน์ ประมาณแบบนี้ประจำเราก็อันนี้ก็ <laughs> อันนี้ก็เราก็แล้วแต่แต่ละท่านเนาะเนี่ยไม่อยากให้ให้เจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
จ้ะโอเค
ค่ะอ่ะ เรามาต่อกันที่รหัสลับดวงเมืองนะคะ
รอบงวดนี้งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาจารย์คำนวณดวงเมืองแล้วนะครับรหัสลับดวงเมืองคือเอาดวงเมืองมาตั้งนะครับดวงเมืองเป็นดวงจักรราศีนะครับอาจารย์ก็คำนวณว่างวดวันที่หนึ่งเนี้ยจะมีดาวดวงใดส่งผล ที่มาจากดวงเมืองเท่านั้นนะครับส่งผลว่าตัวเลขในรอบนี้จะมีเลขอะไร
ค่ะ
อยากรู้ยัง
อยากรู้อาจารย์
อยากรู้ทำไง
รอฟังสิคะ
คือเลข แปด แปดนะ และเลข สาม และเลขหนึ่ง สรุปครับมีเลขแปด สามและหนึ่ง สามตัวนี้ดึงสักหนึ่งตัวอย่าดึงเยอะ คำนวณดูเสร็จแล้วคุณก็เอาไปเทียบในผังของอาจารย์ในสูตรตัวอื่น อย่างนี้แหละครับ รับรอง คนบอกไม่มีโชคก็จะมีโชคนะครับนะฮะอ่ารอบนี้ฝากเลขกลุ่มนี้สามตัวนี้ไว้สวยจริงๆอาจารย์มองดูสวย แต่หลายคนเอ้ยยังมีแปดติดมาเหรองวดที่แล้วทำไมรหัสลับดวงเมืองไม่มีแปดไม่จำเป็นต้องมีแปดครับอาจารย์เห็นเลขตัวไหนอาจารย์ก็คำนวณก็ดึงออกมาอย่างนั้นนี้ก็ขอให้ทุกท่าน เฮงดังปังรวยนะครับ
ขอให้ทุกท่านมีโชคและโชคดีค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ